นี่ไปทองน่าจะได้สม น่าจะได้สมนะก่อนจะลงไปนี่นะ เพราะว่ามันขึ้นมานานหลายวันแล้ว มันผ่านไปรอบนึง
สรุปท้องกันบ่ครับ
ครับเส้นหัวใจมันสิตึกตึก มันสิยุบยุบยุบมันสิท้องครับท้องหัวใจมันสิเต้น
ท้อง ท้อง <laughs> ทุกคนผมจะมาบอกข่าวดีให้ฟังวัวสาวที่ผมซื้อไว้แล้วก็เลี้ยงไว้ ตอนนี้ผมทำท้องแล้วนะครับ จะมาเปิดเผยเคล็ดลับนะครับว่าผมสามารถทำท้องได้อย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการทำวัวสาวท้องนะครับ ว่ามีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ หลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องการวัวสาวไม่ค่อยเป็นสัดนะครับ หรือเป็นสัดไม่ชัดเจนนะผมก็มีประสบการณ์และก็มีปัญหาแบบนี้มาเลยนะครับ ขั้นต้นเลยนะครับ ผมซื้อวัวสาวมา1ตัวนะครับ ตอนนั้นอายุ 18 เดือนเนาะวัวไม่เป็นสัดสักทีนะครับ มีปัญหาเขาจะเป็นหมันไหมนะครับ ตอนนั้นผมก็เลยนำหมอมาตรวจระบบหลังไข่เขาเลยนะครับ ว่าเช็คระบบข้างในก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรไหมมีซีสต์ไหมมีถุงน้ำไหมนะครับ ไข่ฝ่อหรือเปล่านะครับ เพื่อจะดูการจัดการว่าอันดับต่อไปจะจัดการยังไงเนาะเมื่อหมอเขามาแล้วเนาะแล้วก็มาตรวจระบบภายในแล้วนะครับ ก็ทำให้เราใจชื้นนะครับว่าวัวตัวนี้ไม่เป็นหมันนะครับ แล้วก็ ถุงน้ำเป็นซีสต์ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ หลังจากนั้นผมก็ไปสรรหาเกลือแร่แร่ธาตุอาหารเสริมต่างๆ ในท้องตลาดที่ขายอยู่เนาะว่าเอามาแก้ปัญหาที่ว่าวัวเป็นสัดไม่ชัดเจนนะครับ จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ มาถึงแบรนด์นี้นะครับ ชื่อ Winner นะครับ ในข้างถุง Winner นะครับ แจ้งว่าสร้างภูมิคุ้มกันโรคบำรุงระบบสืบพันธุ์กำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสม เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้าง เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เป็นสัดขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นโคมทุกตัวในคอกนะครับทำให้เราจับสัดง่ายขึ้นนะครับ พอเราจับสัดง่ายขึ้น เราก็สามารถเรียกหมอมาผสมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคอกในฟาร์มผม ยังไม่มีพ่อพันธุ์นำหมอมาผสมนะครับวัวรุ่นวัวสาวนะครับใช้เวลาสมประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เขายืนนิ่งนะครับพอผสมผ่านไปนะครับ1รอบ2รอบ3รอบก็ประมาณ2เดือน60วันนะครับหลังจากนั้นผมก็ให้หมอมาตรวจระบบภายในอีกทีนะครับตรวจว่าเขาท้องหรือไม่ท้องนะครับใช้เครื่องอัลตราซาวด์เลยนะครับเพื่อให้เรารู้แน่ใจว่าเขาท้องหรือไม่ท้องนะครับตอนนี้ณปัจจุบันเขาท้อง 1,000% แล้วนะครับ เงี้ยป่ะครับ อ๋อ เป็นก้อนๆนะเนาะ 200% โอ้
ท้องครับท้องหัวใจเต้น
ท้อง ท้อง <laughs>
หัวใจ
อ๋อ อ๋ออ๋อ คือหลายคนก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับว่าวัวสาวซื้อมาไม่ท้องสักทีนะครับไม่เป็นสัดสักทีเป็นสัดไม่ชัดเจนสักทีนะครับก็นี่เลยนะครับก็ลองนำสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับก็ลองผลิตภัณฑ์ของ Winner ไปใช้ดูนะครับเผื่อจะได้เหมือนผมเนาะนะครับ หลักๆเลยนะครับขั้นตอนก็อยากจะบอกเพื่อนๆหรือเกษตรกรหลายๆคนนะครับว่าวัวเป็นสัดนะครับเป็นสัดไม่ชัดเจนนะครับผสมไม่ยอมติดสักทีนะครับให้นำหมอมาตรวจระบบสืบพันธุ์เขาก่อนเนาะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะอาหารยี่ห้อนี้จะดีไม่ดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าใช้เทคนิคต่างๆนานาแล้วนะครับ เราควรใช้ระบบตรวจระบบสืบพันธุ์ให้รู้ซะก่อนนะครับว่าระบบสืบพันธุ์เขาดีหรือไม่ดีเนาะ หลังจากนั้นเราถึงจะต้องนำอาหารเสริมหรือว่าใช้วิธีการ1 2 3 4 5 ตามมาทีหลังเนาะย้ำอันดับแรกเลยทุกคนต้องให้หมอมาตรวจระบบสืบพันธุ์เขาก่อนนะครับว่าระบบสืบพันธุ์เนี่ยเขาปกติไหมนะครับ ไข่ปกติไหมไข่สองข้างปกติไหมเนาะแล้วก็มีถุงน้ำไหมมีถุงซีดไหมนะครับหรือมดลูกในช่องท้องเขานะครับคดไหมนะครับให้หมอเขามาตรวจก่อนถ้าหมอมาตรวจแล้วระบบสืบพันธุ์โอเคปกติเราถึงจะใช้อาหารเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น Winner ที่ผมใช้อยู่หรืออาหารแบรนด์ต่างๆเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับถ้า ระบบสืบพันธุ์เราไม่ดีนะครับต่อให้ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น ดียังไงก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับผมก็จะย้ำตรงนี้นะให้ทุกคนตรวจระบบสืบพันธุ์เขาก่อนนะครับเมื่อระบบสืบพันธุ์เขาดีนะครับทุกคนก็จะสามารถใช้ขั้นตอนที่2ได้ก็คือมาบำรุงเขานะครับมาบำรุงอะไรอาจจะมาบำรุงเรื่องการถ่ายพยาธินะครับภายนอกภายในแบบฉีดแบบกรอกนะครับเพื่อให้ร่างกายเขาสมบูรณ์เนาะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Winner ผสมเข้าไปในอาหารเพื่อจะบำรุงนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาครับมาดูว่า Winner นะครับที่ผมใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้เลยเคยห่อสีส้มนะครับเขียนว่า Winner ชัดเจนนะครับขนาดถุง500กรัมนะครับ500กรัมเป็นชนิดผงเนาะนะครับเวลาผมใช้ก็ใช้วันละ2ช้อนชานะครับไม่ว่าจะให้ทางน้ำหรือให้ทางอาหารก็ได้เนาะ ส่วนเรื่องวิธีการใช้งานก็ใช้ง่ายแสนง่ายนะครับ ก็คือเราสามารถผสมน้ำก็ได้นะครับ หรือผสมอาหารก็ได้ โดยใน1ถุงนะครับบรรจุ 500 กรัมนะครับ แล้วก็ในถุงนะครับเขาจะมีนี่เป็นช้อนชาแบบนี้แถมมาให้เนาะเราจะใช้แค่วันละ 2 ช้อนชานะครับ ต่อตัวนะครับ แล้วก็ต่อน้ำ 50 ลิตรนะครับ มาดูวิธีการใช้งานของผมเลยครับ การให้นะครับให้วันละ 2 ช้อนชานะครับ ก็เราสามารถให้ทางน้ำก็ได้นะครับนี่เราเทให้เลยอย่างนี้เลยแค่นี้นะครับก็มือกวนนะครับ แค่นี้ง่ายไหมครับในการให้อาหารครับ ส่วนใครที่จะให้เป็นทางอาหารข้นนะครับ อาหารลำนะครับ ก็ให้ได้เนาะก็วันละ 2 ช้อนชาเหมือนกันต่อตัวนะครับ ต่อวันนะครับวันใหม่เราก็ให้แบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ นี่โดยที่ 1 ถุง 500 กรัมสามารถดูแลได้ 1 ตัวต่อเดือนนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือทักแชทมาที่ช่อง WasanNoy ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ที่ลิงก์นี้ให้นะครับ ว่าจะเป็นวัวที่เคยท้องแล้วนะครับ ไม่ยอมเป็นสัดนะครับ หรือว่าวัวสาวไม่ยอมเป็นสัดสักทีนะครับ หรือเป็นสัดไม่ชัดเจนเนาะก็อยากจะเป็นกำลังใจว่าการเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ถ้าเขาไม่สามารถผลิตลูกให้เราได้ เราก็คือเราขาดทุนเองนะครับ พอเราขาดทุนเราก็จะเสียเวลาในการดูแลฟูมฟักเขานะครับ ให้หญ้าให้น้ำให้อาหาร ตรงนี้คือเราขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลี้ยงวัวต้นน้ำเนี่ยเราต้องให้เขาคลอดลูกส่งผลผลิตให้ลูกเราให้ได้นะครับ ปกติการเลี้ยงวัวไม่ยากนะครับ สิ่งที่ยากก็คือการผสมแล้วไม่ติดนี่แหละครับ คือปัญหาหลักๆของเกษตรกรหรือปัญหาของผมเลยนะครับ ที่ผมว่าการเลี้ยงวัวดูแลเขาไม่ค่อยยากนะครับ เพราะว่าเราต้องหลักๆคือเราจะมีหญ้านะครับ อย่างข้างหลังผมเนี่ยก็จะปลูกหญ้าไว้เนาะแล้วก็มีอาหารมียาถ่ายพยาธินะครับ ดูแลเขาเป็นวงรอบนะครับ แต่ส่วนที่ยากก็คือการผสมนี่แหละครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ในการตรวจระบบสืบพันธุ์เขาเนาะเราต้องใช้หมอนะครับ เพื่อมาตรวจระบบสืบพันธุ์ นี่ก็คือปัญหาหลักๆของเกษตรกรทุกคนเลยนะครับ ที่ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ในการสแกนระบบภายในเขาว่าระบบภายในเขาเป็นเช่นไรอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะครับ ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นผสมติดยากนะครับวัวไม่เป็นสัดสักทีนะครับวัวท้องแล้วนะครับ ออกลูกแล้วไม่ยอมเป็นสัดสักทีนะครับ ก็สามารถลองนำวิธีของผมไปใช้งานได้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับเราต้องตรวจระบบสืบพันธุ์เขาก่อนนะครับ ว่าระบบสืบพันธุ์รังไข่เขาดีไหมนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เรามาดูเรื่องการถ่ายพยาธินะครับ ดูแลเรื่องพยาธิภายนอกภายในนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะเลี้ยงนะครับ ดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นสารอาหารเพิ่มเติมนะครับ อย่างผมใช้ Winner ตัวนี้นะครับ ให้เขาในขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสำเร็จดังความมุ่งหมายนะครับ ให้ได้ลูกปีละตัวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ